โอ๊ยรำคาญว่ะ
เฮ้ยแฟงเป็นอะไรเนี่ยปัดมือทำไมก่อน
ใช่แฟรงค์แกนิสัยไม่ดีเลยนะมาทำแบบนี้เพื่อนได้ไงวะ
แล้วทำไมอ่ะกูหึงกูหวงมึงกูผิดตรงไหนวะ
เฮ้ยแฟงแต่เราสามคนเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
กูไม่เป็นเพื่อนหรอกมึงคอยดูนะเจ้าโอ กูจะเอามึงมาเป็นเมียกูให้ได้มึงคอยดู แม่งลกหูลกตาชิบหาย
ถ้าปล่อยแฟงไว้เป็นอย่างเงี้ยน่าจะแย่แน่
แล้วแกเอาไงดีอะ
ถ้างั้นเอาแบบนี้
งอนเหรอไม่เห็นมาหาเราเลย
ก็เราไม่ชอบอ่ะ เราไม่ชอบให้เจ้าโออยู่ใกล้ใครอ่ะ
แม้กระทั่งนิวเนี่ยนะมันเพื่อนเรานะเว้ย
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายมันก็เอากันได้หมดแหละเจ้าโอเราขออะไรเจ้าโออย่างหนึ่งได้ป่ะเจ้าโอเลิกยุ่งกับทุกคนเลยได้ไหมอ่ะแม้กระทั่งพ่อแม่เจ้าโออ่ะนะ
เฮ้ย จะให้เราเลิกยุ่งกับพ่อแม่ได้ยังไง
เจ้าโอทำให้เราไม่ได้ใช่ป่ะแค่นี้งั้นเราก็อย่าเจอกันอีกเลย
ก็ได้ เรายอมแฟงแล้ว
จริงนะ งั้นคืนนี้เจ้าโอไปบ้านเราป่ะ
ก็ได้ งั้นคืนนี้เจอกันนะ แฟง เรามาแล้ว
มาแล้วเหรอเจ้าโอ
เฮ้ยทำไม แกแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ก็เราอยากเป็นแบบที่เจ้าโอชอบไหม เราเป็นแบบนี้แล้วอ่ะเจ้าโอชอบไหมอ่ะ
เราว่าแกอย่าทำแบบนี้เลยนะเราเป็นเพื่อนกันน่ะ
เป็นเพื่อนเหรอเราไม่อยากเป็นเพื่อนแกอ่ะ เราอยากเป็นผัวเจ้าโออ่ะเจ้าโอได้ยินป่ะ
แฟง แกเล่นยานรกด้วยเหรอ
จับมาเลยค่ะคุณเจ้าหน้าที่
มึงเรียกมันมาจับกูทำไมอ่ะ
แฟงยอมรับเถอะว่ามึงควรบำบัดอ่ะ
บำบัดบ้านมึงดิกูไม่ได้เป็นไรกูแค่ต้องการเจ้าโอ
แต่เราให้แกไปได้แค่เพื่อนนะไปรักษาแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่พวกเรารอนะจับมาเลยค่ะคุณเจ้าหน้าที่
ถ้ากูออกไปได้แล้วมึงโดนกูแน่เจ้าโออย่าเอามึงไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษที่มาช้านะ
ไปเถอะรีบออกไปเถอะ